ฮัลโหล เป็นไงบ้างคะอย่างนี้ค่ะ พี่แป๊วน่ะเขามาคุย เขาคุยว่า อีกหลังจากที่เขาคุยกับคุณ เขาบอกว่า เอ๊ะ เคยทำซุ้มทำงานเทศบาลไหมคะ อ๋อ ค่ะ เขาบอกว่า ของ ให้น้อย แต่นี้เขาก็ติดต่ออีกบริษัทหนึ่งของคนของชูชาติเนี่ยเขาบอกเขามีผู้รับเหมา เขาให้คนละ50,000สทห้าคนละ50,000นะคะ แล้วราชการเนี่ยเขาดูเองค่ะผู้รับเหมา เขาดูเองเขาทางเราไม่เกี่ยวกับราชการเลยคือเดี๋ยวชูเขาจัดการเองค่ะ เขานี่ก็ข้าราชการไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะคะ นะคนละ50,000ค่ะ แล้วพ่อบอกว่าเอ้าพี่แป๊วแล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดตกลงอ่ะถ้าเกิดตกลงทำกับคนเนี้ยแล้วมันจะทำทันไหมล่ะ อะไรแต่เรื่องอะไร ต้องมาทำใหม่หมดเลยแล้วเดี๋ยวก็เฉลิมและ ว่าเดี๋ยวถ้าเราตกลงทำก็ทำเลยเอกสารตามที่หลัง แต่ที่อย่างนี้เอกสารตามที่หลังได้แต่ถ้าคุณนะ เพื่อพูดตรงๆแล้ว ทำค่ะมันก็ยืดเยื้ออย่างเงี้ยแหละค่ะ ใช่เขาตั้งใจไม่ให้เราทำ ไม่ต้องคุยอ่ะแล้วเขาไม่คุยบอก แล้วไม่บอกผู้รับเหมาก็เราว่าจะเอาเท่าไหร่ ไม่บอกแล้วพี่ไม่บอกเราก็เนี่ย จริงๆเนี่ยเขา ขอทางผู้รับเหมาตรงนู้นน่ะให้สทคนละ40,000ไอ้ไม่ใช่ไอ้ทางนู้นน่ะมาเสนอมา40,000สทคนละ40,000แล้วพี่แป๊วเขาต่อรองขึ้นมาได้50,000 50,000ก็จะจ่าย50,000แต่พี่บอกว่าพี่แป๊วไอ้50,000เนี่ยจ่ายตอนไหนต้องจ่ายก่อนทำงานนะเราเข็ดแล้ว การที่จะรับที่หลังเขาบอกเนี่ยพี่คุยโทรคุยกับมันแล้วเนี่ยมันยังไม่ให้คำตอบเลย สททุกคนน่ะก็อยากได้ก่อนเพราะว่ามันเข็ดไง เข็ดกับการที่ได้ทีหลัง มัน ก็ยังถามอยู่เลยวันนี้ ไอ้กบมันก็บอกว่าต้องเอาหนังสือมาดู หนังสือสัญญาอะไรอะไรมาดูเพราะว่า ทำเพิ่มหรือเปล่างบประมาณเพิ่มไหมประมาณเท่าเดิม แล้วบอกว่าถ้าเดิมแล้วก็แบบเปิดเดิมหมด แต่รอคำตอบไอ้ทางนู้นอยู่ จะจ่ายก่อนได้ไหมอะไรอย่างนี้ ใช่ราชการก็ไปเคลียร์กันเอง ผู้รับเหมามันเป็นของเรือชูเขาไงนะ ออกมา ใช่เขาไล่บี้เรา แน่นอนเลย ไม่มีโอกาสได้ทำด้วยแหละ เพราะว่าเขารวมกันไงคะ เป็นบี้อย่างเงี้ยแล้วเรา มีแค่เนี้ยแล้วแบบว่าปลายปากกามอยู่ที่พวกเขากันไงคะ อ๋อเขาบอกว่ามันไม่ทันแล้วเพราะว่าเช็คมันออกไปแล้ว แล้วก็ไม่นี่แล้วสพก็ไปทางโน้นหมดเพราะว่าเขาเปรียบเทียบกันไงว่าแตะหมื่นกว่าบาทกับ50,000ไงคะ